และในวันนี้นะครับผมก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวละคร Mothman นั่นเองนะครับทุกคนนะก็ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับผม Mothman เนี่ยได้ทำการนะครับผมอัปเดตใหม่นะครับผมเป็นการ rebalance นะครับแล้วก็การเพิ่มเสียงเข้ามาในแอนิเมชันท่าต่างๆแล้วนะครับทุกคนนะรวมไปถึงนะครับผมท่าที่ห้าเนี่ยสามารถใช้ในอากาศได้แล้วด้วยนะครับทุกคนนะก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตัวละครตัวนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในรูปแบบที่เป็นการนะครับอัปเกรดนั่นเองนะครับทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวไปคิวแหลกเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้มันจะโหดแค่ไหนกันเชียวนะครับสำหรับเจ้า Mothman เวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองนะครับผมไปไปดูกันครับผม let's go มาครับทุกคนก็เปิดประเดิมกันมาที่ฟลอริดากันก่อนนะครับทุกคนนะซึ่งก็ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าสิ่งที่มันอัปเดตเข้ามาเนี่ยมันคืออะไรนั่นเองนะครับทุกคนนะในการอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับผมก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับผมในการใช้ท่าต่างๆอย่างเช่นท่าหนึ่งเนี่ย เห็นไหมหรือว่าท่าสามนะครับ นี่มันจะมีเสียงเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับทุกคนรวมไปถึงท่าสี่นะครับก็คือเกือบทุกท่าเลยนะครับไม่ได้ว่าเป็นแค่เออเออไม่ได้ว่าเป็นแค่ตัวเปล่าๆที่ไม่มีเสียงแล้วนะครับผมตอนนี้มีเสียงมาแล้วนะครับเฮ้ยอะไรวะปู่ใจเย็นๆใจเย็นๆปุ๊บ นี่เห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงไหมเป็นเสียงเหมือนกับสายฟ้าฟาดนะครับผมมาใหม่นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยปู่เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิใจเย็นดิอะไรล่ะปู่อือเวลน้อยด้วยไม่ได้อะไรเลยนี่โอ้โหดูทุกคนพอมีเสียงนี้แล้วคือน่าเล่นมากๆเลยนะครับผมนะมาดินี่ดูดังช่องๆเลยอ่ะ นี่โอ้โหฟังเสียงดิเสียงดีจัดนะครับ นี่ท่าหนึ่งอ่ะ เนี่ยดังช่อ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 งนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะครับผมอารมณ์ไม่เหมือนคิริวนั่นเองนะครับแต่ว่าก็โอเคนะเป็นการเพิ่มความน่าเล่นของตัวละครตัวนี้ไปในตัวเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ทุกคนนี่เห็นไหมสังเกตไหมทุกคนท่าห้านะครับผมสามารถใช้ในอากาศได้แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ซึ่งมาโอ้โหเจออะไรวะเนี่ยก้อนยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวก้อนสิบเก้าเฮ้ยก้อนสิบเก้าว่ะจังหวะนี้บนอากาศเลยท่าห้า เปิดพลัง นี่ทุกคน โอ้โห ตอนนี้นะครับผมสามารถเปิดในอากาศได้แล้วนะครับทุกคนมาพร้อมกับเสียงแอนิเมชันเอฟเฟกต์ของมันด้วยนะมาดิท่าสี่แบบครับผมจังหวะนี้ลูกบอลไฟ นี่โอ้โหดูได้ยินเสียงปะเสียงแบบน่ากลัวอยู่พอสมควรนะครับนี่โอ้ยมาครับผมสิบเก้าแล้วไงนี่ดูที่สวยเปล่าวะ มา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 ดิ โชะโชะ นี่โอ้โหคือจริงๆนะมันเพิ่มความน่าเล่นไปในตัวด้วยนะครับทุกคนมาดิท่าสาม นี่แน่โดนโดนโอ้โหเสียงโคตรดังอ่ะท่าสามอ่ะนะครับมาดิโหยี่สิบเอ็ดตัวนี้เอ้ยสิบเก้าตัวนี้ยังไงยังไงนี่โอ้โหที่ท่าสิบเก้าตัวนี้นะครับผมใช้ท่าห้าเนี่ยผมแพ้อยู่แล้วนะครับยังไงเพราะว่ามันทำให้ตัวละครที่เป็นตัวบินนั้นตกลงมาได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรเฮ้ยนอน นอน นอนมอตราว่ะเฮ้ยนานๆจะเจอคนเล่นตัวนี้สักทีหนึ่งนะครับผมไม่ค่อยเห็นมีใครเล่นแล้วช่วงนี้นะครับนอนน้อยเอ้ยนอนน้อยฮัลโหล นอนนอนนอนตีหนอนเลยตีหนอนนี่อ๋อไม่โดนไม่โดนได้ไง นี่แน่ตีหนอนครับตีหนอนท่าสามปุ๊บอุ้ยไม่โดนนะครับระยะไม่ถึงโอ้โหหนอนเฮ้ยไม่ค่อยเห็นคนเล่นหนอนมานานแล้วนะทุกคนมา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 ต้องไล่ตามหนอนว่ะจังหวะนี้หนอนหนอนหนอนดักแด้ไม่ใช่ดิมันไม่ใช่ดักแด้ดิมันเป็นหนอนอยู่เลยทุกคนท่าสองครับพุ่งโดนเป้า อุ้ย เกือบโดนไปไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้โหว่ายน้ำหนีอยู่เหรอ ว่ายน้ำหนีอยู่เหรอท่าสองปุ๊บนี่โดนแล้วท่าสามทันไหมไม่ทันทุกคนโอ้โห ไปไหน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 แล้ว ลงมานี่มานี่มานี่ไปไหนไปตรงนี้ไม่ได้เราขึ้นไม่ได้เราเองอะ ไปไหนแล้ว ท่าสองครับพุ่งครับ ก็ยังเล่นตัวในน้ำยากอยู่ดีนะครับทุกคนนะเหมือน อี พี ที่แล้วเลยเว้ยเฮ้ยนะครับเอ้ย ปุ๊บท่าสามโดนท่าหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บโดนเรียบร้อยโอ้โหก็นะครับผมสู้หนอนชนะได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับผม <laughs> มาครับทุกคนตามเมื่อกี้นะครับผมเจอสิบเก้านะครับผมตอนนี้เจออะไรเนี่ยสิบสี่กันบ้างนะครับทุกคนนะซึ่งมาเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นแบบอยู่บนพื้นดินกันบ้างนะครับว่าจะสู้สิบสี่หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้า Mothman ตัวนี้นะครับผมนะโอ้ยคำรามมาเหรอเสียงโคตรดังอ่ะดีอะไรห้าร้อยถ้าสามปุ๊บห้าร้อยสี่สิบแปดมี knockback ด้วยมี โดนโดนโดนท่าสี่ครับลูกบอลไฟอุ้ย โอ้โหโดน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 ขอเก็บมาแต่ไหนแล้วกันจังหวะนี้กลางโล่ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเอาออกพลาดแล้วผม ผมพลาดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเปิดใช้เร็วไปหน่อย นี่แน่ไม่เป็นไรโอ้โหก็ลำแสงมาอย่างนี้ผมรู้สบายอยู่แล้วทุกคนมาท่าหนึ่งนี่แน่ท่าสอง เอ้ยคำรามอีกแล้วคำรามอีกแล้วคำรามเสียงโคตรดังเลยนี่ นี่เรียบร้อยโอ้โห level up เลยทุกคนสบายสบายยังไงชินากาวะคุงขอหน่อยขอหน่อยเออขอ stat หน่อยนี่ต้องอย่างนี้ เฮ้ดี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 ไปแล้วไม่ตีดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมเราก็ให้โอกาสเขาในการที่จะฟาร์มไปก็แล้วกันนะครับผม <laughs> มามาครับทุกคน coming back to Tokyo นะครับผมตอนนี้ก็มาพร้อมกับสายหมอกนะครับผมเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> หมอกอีกแล้วนะครับผมทำไมวะเนี่ยหมอกทุกทีเลยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมแต่ว่าโคตรเบื่อเลยถ้าเป็นหมอกอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเฮ้ยปูเฮ้ยปูตัวนี้เวลเยอะว่ะนะครับผมอาจจะแพ้ก็ได้นะครับถ้าปูตัวนี้เวลเยอะเนี่ยเวลสี่สิบกว่าอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้มีคิริวเว้ยเฮ้ยคิริวกับชินว่ะ ชินกับคิริวตรงนี้แล้วก็ปูโหปูสามตัวเลยเหรอจังหวะนี้ครับผมตรงตรงตรงนี้กลางปูกลางปูท่าสามนี่แล้วก็ท่าห้าครับผมกลางวงนี่ เป็นไงโดนโดนโดนผมบอกเลยปูครึ่งหลอดแน่นอนจังหวะนี้สวยท่าสองอือโดนครับโดน โดนโดนโดนท่าสาม ปึ๊บโอ้ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยโดนอยู่ท่าสี่ครับจังหวะนี้ลูกบอลไฟปั๊บปั๊บเรียบร้อยกลางโล่เฮ้ยกลางโล่เร็วกลางโล่เร็วทันอยู่ สวยนี่มันต้องอย่างงี้นี่โอ้โหมาครับผมพร้อมพร้อมบวกมาดิปูโอ้โหแอนิเมชันเอฟเฟกต์มันนี่มาดิอะไรคำรามคำรามเฮ้ยปูแล้วสี่หกอือตายซะ ตายซะทีเดียว โชะเรียบร้อยโอ้โหชินมาว่ะชินยังไงดีวะสวยเปล่าวะลองดูแล้วกันเปิดก่อนท่าสี่ แต่ว่าน่าจะสู้ยากเพราะว่าชินเลือดเยอะมากนี่มาครับทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะผมว่าอาจจะสู้ชินได้ก็ได้นะแต่ว่าต้องระวังท่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยบนบนบนไฟมาบนไฟมาบนไฟมาไปหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนปึ๊บนี่ท่าสอง สวยเออนี่ผมหลบท่านี้ได้ก็รอดแล้วทุกคนสบายสบายสบายบือสบายบือเฮ้ยลำแสงมา ลำแสงมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหกลางโลกก่อนจังหวะนี้แรงมากลำแสงมัน นะครับแต่ว่าผมไม่ยอมหรอกผมไม่ยอมหรอกท่าสองปึ๊บทันไหมเออสวยอยู่ไม่โดนอ่ามันนะไม่โดนผมมาโดนนะครับ เฮ้ยโชะโชะสวยโอ้โหแต่ว่าเลือดเราน้อยนะครับทุกคนอาจจะสู้ยากนิดนึงก็ต้องระวังนะครับแล้วก็มานาด้วยนะต้องดูมานาดีๆนะครับผมในการเล่น ท่าสี่มาปึ๊บ ปึ๊บโดนไหมสองลูกสวยโดนอยู่ท่าหนึ่ง โอเคโดนอยู่โดนอยู่โอเคเฮ้ยเฮ้ยมันหิวเลือดว่ะชินมันหิวเลือดว่ะ หิวเลือดว่ะจังหวะนี้ใช้โอกาสเป็นประโยชน์นี่ปึ๊บมาครับผมพลาดแล้วไม่โดน <laughs> ไม่โดนนะครับท่าสองเฮ้ยอุ้ย ดอกนี้ครับผมเต็มเต็มหน้าผมเลยอะนะครับโอ้โหโอ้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 โดนซะแล้วนะครับ <laughs> ก็สู้ยากนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับชินก็อตซิลล่าเนี่ยเฮ้ยนั่นมันก็สิบสี่อีกแล้วทุกคนตัวเดิมเปล่าวะน่าจะสู้ได้อยู่นะผมว่านะตัวนี้เนี่ยซึ่งก็น่าจะเป็นตัวเดิมนะเฮ้ยเอ้ยอะไรอะหนอนเฮ้ยหนอนโอ้ยหนอนมาอีกแล้วนะครับผมสงสัยหนอนมันจะแค้นผมว่ะเอาหนอนก่อนแล้วกันจังหวะนี้อะไรอะไรเล่นผิดคนแล้วน้องโดนไหมโดนไหมโอ้ยไม่โดนหนีไปได้เฮ้ยเล่นทีเผลอนะครับสิบสี่โอ้โหตอนนี้ทั้งคู่มันแค้นผมแน่นอนเพราะผมไม่ฆ่ามันนะครับผมนะเอาดิเอาดิเป็นไงล่ะท่าห้าหน่อยแล้วกันจังหวะนี้เปิดไปท่าห้าก่อนได้เปรียบดูซิว่าเลือดเลือดจะลดเหลือเท่าไหร่มาดิจังหวะนี้ ครึ่งหลอดไหม โอ้ไม่ถึงครึ่งหลอดว่ะก็ไม่เยอะนะ <laughs> ก็ไม่เยอะนะนึกว่าจะเยอะกว่านี้อีกอะแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ไม่ถึงครึ่งหลอดนะครับไม่เป็นไรเฮ้ยท่าห้ามาเฮ้ยไม่ใช่ท่าห้าถ้ากระทืบพื้นมาไม่โดนหรอกนี่โดนครับจังหวะนี้โอ้โหแล้วก็หมอกแดงมาแล้วตอนนี้โดนตี มาครับท่าสามลงไปหน่อยโป๊ะเอาไม่โดนท่าสองปุ๊บนี่มันต้องเป็นแบบจังหวะทุกคนมาบนพื้นบ้างบนพื้นบ้างมาดิมาดิมาดิ โชะนี่ห้าร้อยยี่สิบห้าแรงมากนะครับแรงมากปุ๊บหลบหลบหลบเออใช้ตัวเล็กให้เป็นประโยชน์นะครับท่าหนึ่งโชะโชะเออโดนท่าสองพุ่งไปเออโดนอีกหนึ่งเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหก็เล่นสนุกกว่าเดิมขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Mothman ตัวนี้เนี่ยนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้นะครับผมก็รีบๆเลยแล้วกันนะครับผมไม่แน่อาจจะหมดแล้วก็ได้ตอนที่ผมลงอยู่นะครับลงคลิปนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็หวังว่าจะรีบไปเก็บกันนะครับทุกคนสำหรับตัวนี้เฮ้ย เฮ้ยว่าไงจูเนียร์ว่าไงขอ stat หน่อย เอออย่างนี้แหละเข้าท่า stat เสร็จท่าห้าต่อครับผมโอมดูสิครึ่งหลอดแล้วเปล่าจูเนียร์สามพัน สามพันเหลือพันห้าไหมโหเหลือประมาณพันหกพันเจ็ดทุกคนตายอือตายครับผมตาย ตายคำรามเหรอคำรามก็จบมาดิตายตายเรียบร้อยหูยก็เวล up เลยนะครับทุกคนดูดิเล่นแป๊บเดียวเวลขึ้นมาสองเวลเลยนะครับทุกคนถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่ remodel แล้วก็ไม่ใช่ดิ rebalance แล้วก็ทำการอัปเดตใหม่เนี่ยแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะครับทุกคนนะก็ยังไงฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Mothman ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นตัวอีเวนต์ด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมกดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันละกันนะครับผมนะเออก็ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคน อี พี นี้ก็สวัสดีครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย